กับสวัสดีผู้ติดตาม ของผมทุกท่านนะครับทั้งผู้ติดตามท่านใหม่และท่านเก่านะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง เรื่องเล่าของช่องท่านหมื่นอโยธยานะครับ คลิปนี้ผมจะมาเล่าเรื่องให้ทุกคนได้ฟังนะครับเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงนะครับแล้วก็คนปัจจุบันบนโลกนี้ที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ เป็นผู้ไปประสบพบเจอมารวมถึงนะครับประสบการณ์ส่วนตัวของผมนะครับที่ไปรับรู้ในเรื่องนี้มานะครับ ก็คือเรื่องนรกภูมินะครับ เรื่องนี้นะครับตำราการอ้างอิงเนี่ยในการเอามาเล่าเนี่ยผมเอามาจาก คนสองประเทศ ได้แก่นะครับหนึ่งประเทศอังกฤษนะครับสองประเทศอินเดียนะครับซึ่งคนสองประเทศนี้นะครับ เขาจะถูกส่งมา เพื่อที่จะให้มาทำคุณงามความดีนะครับเกี่ยวกับ อดีตแล้วก็ความเป็นปัจจุบัน แต่ก่อนที่จะมาทำในเรื่องที่เป็นปัจจุบันนะครับก็จะต้อง ทำเรื่องอดีตให้ผ่านพ้นเสียก่อนนะครับ ส่วนจะทำเรื่องอะไรนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับอันนี้คือผมหยิบยกแค่บางสิ่งบางอย่างหรือว่าบางเรื่องบางวรรคบางตอนนะครับที่ผมอยากจะให้ผู้ติดตามของผมหรือว่าผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเนี่ย ได้สดับรับฟังแล้วก็รับรู้เพื่อที่จะเอาไปเป็นแนวทางในการดำเนิน ดำเนินการชีวิตหรือว่าการใช้ชีวิต แล้วก็ไปเป็นกระบอกเสียงให้กับ ผู้อื่นได้รู้ตามแล้วก็ได้ปฏิบัติตามนะครับ สิ่งหนึ่งนะครับที่ผม มาแนะนำเนี่ยนะครับผมไม่ได้นำพาให้ทุกท่านนะครับดิ่งลงเหวอย่างแน่นอนแล้วก็ผมเนี่ยนะครับก็ไม่ได้มาเรียกรับเงินนะครับในการมาบอก อในเรื่องเรื่องนี้นะครับ คนประเทศอังกฤษนะครับผมจะยกตัวอย่างคนประเทศอังกฤษนะครับคือ พอเขาเปิดเผยตัวตนนะครับพอเขาทำในสิ่งที่มันเกี่ยวกับอดีตผ่านนะครับเขาก็เผยตัวตนนะครับบุคคลนี้นะครับก็คือบุคคลในคำทำนายอย่างที่ผมเคยพูดเอาไว้แทบจะบ่อยนะครับบุคคลในคำทำนายเนี่ยนะครับมันไม่ได้มีแค่ประเทศไทยประเทศเดียวนะมันมีทุกๆประเทศนะครับซึ่งเขาบอกนะครับสองผัวเมียนี้เขาบอกนะครับสองผัวเมียนี้เป็นคนที่เป็นคนอดีตนะครับ เป็นคนยุคโบราณยุคเก่าแล้วก็ถูกส่งมา เกิดหรือมาทำในสิ่งที่มันเป็นทั้งอดีตและปัจจุบันนะครับอย่างที่ผมได้พูดมาเมื่อข้างต้นนี้นะครับแล้วก็เขาเนี่ย หลังจากที่เขาทำงานเสร็จเนี่ย พอเขาเปิดเผยตัวตนนะครับทุกคนนะครับจากที่ไม่เคยเชื่อก็ได้เชื่อนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยนะครับนำพาคนที่ เป็นบรรพบุรุษของเราเป็นบรรพชนบรรพกษัตริย์นะครับคนยุคเก่าๆนะครับบางยุคบางสมัยเนี่ยนำมา เปิดเผยนะครับ มา ให้คนเห็นนะครับเป็นการส่วนรวมนะครับคนที่ฟังอยู่นะครับไม่ว่าท่านจะอยู่ประเทศอะไรก็แล้วแต่นะครับยกเว้นประเทศอังกฤษแล้วก็ประเทศอินเดียเนี่ยท่านฟังดูแล้วเนี่ยอาจจะ คิดว่า มันเหลือเชื่อนะครับอาจจะไม่มีอยู่จริง ซึ่งแน่นอนนะครับคนประเทศอังกฤษกับคนประเทศอินเดียเนี่ยประชากรของเขาทั้งแผ่นดินเนี่ย เชื่ออย่างสนิทใจนะครับสามารถไปสอบถามเขาได้เลยนะครับว่าในสิ่งที่ผมจะนำมาเล่าดังต่อไปนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าหรือว่าไอ้หมื่นเนี่ยหรือว่าช่องท่านหมื่นอโยธยาเนี่ย มันมาหลอกหรือเปล่านะครับผมไม่ได้เอามาหลอกนะครับ สองผัวเมียนี้นะครับหลังจากที่ทำเสร็จเนี่ยนะครับเขาก็ได้เดินทางไปตามที่ต่างๆนะครับในที่ถ้าเป็นบ้านเราก็คือไปบรรยายธรรมนะครับเพราะว่าคนประเทศอังกฤษเนี่ย เขานับถือศาสนาคริสต์นะครับไม่ว่าท่านจะนับถือศาสนาอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าท่านฟังในคลิปของผมเรื่องเล่าเรื่องนี้นะครับท่านนะครับจงพึงระลึกเอาไว้เสมอว่านะครับ นรกนะครับสามารถนะครับดึงพวกท่านนะครับลงไป เพื่อที่จะเอาไปตัดสินแล้วก็ลงโทษลงทันตามกรรมของท่านที่ได้ก่อเอาไว้เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่บนโลกมนุษย์นะครับ ทุกท่านอาจจะเคยได้ยินคำว่านรกหรือว่าอาจจะเคยเห็นนะภาพจิตรกรรมฝาผนังหรือว่ารูปปั้นตามวัดวาอารามต่างๆนะครับ คนอังกฤษคนนี้นะครับเดินไปเดินทางไปในที่ต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะไปเผยแพร่นะครับไปบอกนะครับไปสอนให้คนเนี่ยนะครับ ที่เดินหลงผิดอยู่เนี่ยเดินให้ถูกทางนะครับ ใครที่มีความเชื่อในสิ่งที่ผิดๆเนี่ยนะครับก็ ชักจูงให้กลับมาเพื่อที่จะให้เดินทางไปในทางที่ถูกต้องนะครับ มาบอกว่าบาปบุญคุณโทษนั้นมีอยู่จริง ชีวิตโลกหลังความตายมีอยู่จริงไม่ว่าจะศาสนาอะไรหรือท่านไม่ได้นับถือศาสนาอะไรสุดท้ายท้ายสุดนะครับ ท่านก็จะถูก เจ้าหน้าที่ในนรกภูมิเนี่ยขึ้นมาเอาดวงวิญญาณลงไปนะครับ นรกเนี่ยหลายคนเนี่ยอาจจะเข้าใจว่านรกเนี่ยมีแค่นรกเดียวนะครับ แล้วก็ไม่ว่าใครจะตายนะครับใครจะเสียชีวิตหรือว่าตายแล้วฟื้นเนี่ย ก็จะต้องลงนรกนรกเดียวนะครับหลายคนอาจจะคิดอย่างนี้หรือเปล่านะครับจะคิดไม่คิดผมก็พูดเป็นภาพรวมเลยแล้วกันนะครับ อันที่จริงเนี่ยสองผัวเมียนี้เขาได้บอกนะครับว่านรกเนี่ยมีประจำอยู่ทุกๆประเทศ อย่างเช่นประเทศอินเดียนะครับเขาก็จะมีนรกของประเทศอินเดียคอยรับผิดชอบดวงวิญญาณของคนประเทศอินเดีย นรกประเทศไทยนะครับก็คอยรับผิดชอบเกี่ยวกับดวงวิญญาณของคนไทยนะครับทีนี้คำถามมันมีอยู่ว่าอย่างกรณีปัจจุบันนี้นะครับคนไทยเดินทางไปทำงานต่างประเทศ ไม่ว่าจะประเทศอะไรก็แล้วแต่ อยู่ๆเกิดเสียชีวิตในประเทศนั้นๆที่ไม่ใช่ประเทศตัวเองกรณีอย่างนี้เขาทำยังไงนะครับคนสองผัวเมียนั้นก็ได้บอกเอาไว้นะครับว่า กรณีแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าบาปนะครับไม่เยอะเกินไปนะครับก็จะมีการส่งดวงวิญญาณนะครับถ้าพูดให้เข้าใจง่ายขึ้นเมื่อตายไปแล้วนะครับนรกไทยนะครับก็จะไปทำเรื่องติดต่อทั้งนรกไทยแล้วก็นรกประเทศนั้นๆนะครับสมมติว่าผมไปเสียชีวิตอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะครับเจ้าหน้าที่นรกภูมิเนี่ยของประเทศอังกฤษก็จะติดต่อมาที่นรกของไทยนะครับ จะติดต่อหรือไม่ติดต่อก็ตามนะคนที่รู้จักวันเกิดแล้วก็วันตายเนี่ยก็มีเพียงแค่นรก เท่านั้นนะครับที่รู้นะครับซึ่งคนปัจจุบันเนี่ยอย่างเราเราเนี่ยไม่สามารถรู้ได้อย่างแน่นอนนะครับว่าวันตายจะมาถึงเมื่อไหร่นะครับ เมื่อนะครับเจ้าหน้าที่นรกทั้งสองประเทศรู้แล้วนะครับว่าคนในประเทศของตัวเองเนี่ยได้เสียชีวิตนะก็จะเดินทาง ไปติดต่อขอรับดวงวิญญาณมานะครับเพื่อที่จะเอามาไต่สวนทวนความ ที่นรกภูมิของตัวเองแล้วก็นำดวงวิญญาณดวงนั้นนะครับเมื่อตัดสินเสร็จเนี่ย ก็เอาไปลงโทษลงทัณฑ์ ตามขุมนรกตามกรรมที่ตัวเองได้ก่อเอาไว้นะครับสองผัวเมียคนนี้ได้เน้นย้ำเอาไว้มากเลยนะครับว่าในนรกภูมิเนี่ยตามที่เขาไปรู้จักกับบรรพบุรุษนะครับเพราะว่าเขาเป็นคนสมัยเก่าเขาสามารถเข้านอกออกในนะครับยุคเก่าๆนะครับได้แทบทุกยุคเลยนะครับขอย้ำเลยนะครับว่ามันเป็นเรื่องที่แปลกมากนะครับคนปัจจุบันหรือคนไทยหรือคนประเทศอื่นๆที่ไม่เคยประสบพบเจอมาด้วยตัวเองไม่เคยฟังไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อนอาจจะไม่เชื่อนะครับแต่ว่าคนสองประเทศนี้นะครับเขาเชื่อโดยที่ไม่มีข้อกังขาเลยเพราะว่า สองผัวเมียนี้ได้นำบรรพบุรุษบรรพกษัตริย์เนี่ยมาให้คนในปัจจุบันเห็นได้เห็นยังไม่พอนะครับสามารถไปสัมผัสจับต้องกันได้แล้วก็สามารถโต้วาทีถามไถ่กันได้นะครับเหมือนกับว่าเชิญให้พระเจ้าแผ่นดินพระองค์ใดพระองค์หนึ่งในยุคของแผ่นดินกรุงศรีอยุธยาให้ท่านเสด็จมานะครับ แสดงตนให้คนปัจจุบันได้เห็นเนี่ยอย่างเช่นสถานที่อย่างวัดชัยหรือว่าวัดที่เป็นจุด อย่างสนามหลวงนี้นะครับพอ เสด็จมานะครับ ให้คนเห็นนะครับคนก็ เชื่อนะครับแล้วก็มีการสอบถามนะครับรวมถึงโลกหลังความตายนะครับ พระองค์นะครับหรือบรรพบุรุษเนี่ยนะครับที่สองผัวเมียนี้นะครับคนในคำทำนายเนี่ยได้เชิญมาเนี่ยนะครับ พระมหากษัตริย์หรือบรรพบุรุษของเราเนี่ยก็จะตอบคำถามกับประชาชนคนยุคใหม่ เท่าที่จะตอบได้นะครับก็คือใครถามในสิ่งที่มันควรอยากจะเป็นไปในเรื่องอดีตอยากรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องอดีตแล้วก็อยากรู้อะไรเกี่ยวกับ หลังจากที่ตายไปแล้วนี่เป็นยังไงนะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่ คนสองประเทศนี้ได้รับคำตอบที่เหมือนเหมือนกันนะครับ ทีนี้ตัดภาพมาสองผัวเมียนี้นะครับก็จะเดินทางไปนะครับหลังจากที่ทำคุณงามความดี ให้กับบ้านเมืองนะครับจากคนที่ ไม่เคยเชื่อคนที่ไม่เคยรู้ก็ได้รู้นะครับว่าในสิ่งที่ตัวเองเนี่ยกระทำอยู่เนี่ยเฮ้ยมันผิดนะประมาณนี้สองผัวเมียก็ได้เดินทางไปแล้วก็ไปถ้าเป็นบ้านเราก็เหมือนกับการไปบรรยายธรรม ให้ปุถุชนคนอย่างเราเราคนสมัยใหม่เนี่ยได้รู้นะครับ แล้วก็ซึ่งแน่นอนนะครับประเทศอังกฤษเนี่ยเขาอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยเขานับถือศาสนาคริสต์นะครับคริสต์เนี่ยนะครับก็จะมีการทำบุญทำอะไรเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันจะต่างกันกับศาสนาพุทธก็คือศาสนาพุทธเนี่ยนะครับผมเชื่อว่า ทุกคนเนี่ยนะครับที่นับถือศาสนาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสอนคนให้เป็นคนดีหมดนะครับแต่แก่นแท้ของศาสนาพุทธของเราเนี่ยนอกจากสอนคนให้เป็นคนดีแล้วยังไม่พอนะครับคือ สอนให้คนนะครับที่มานับถือศาสนาพุทธเนี่ยไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิด อยู่แบบนี้นะครับไม่ต้องมาเกิดแล้วตายตายแล้วเกิดอยู่แบบนี้ก็คือว่า นิพพานนะครับอย่างที่เราเข้าใจหรืออย่างที่เราเคยได้ยินนะครับนั่นคือหัวใจหลักของศาสนาพุทธนะครับ ทีนี้นะครับสองผัวเมียนี้นะครับก็ได้บอกเอาไว้นะครับว่าคดีนะครับแต่ละคดีเนี่ย เช่นคดีชู้นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยหากมีชู้เนี่ยเวลาแห่งการทรมานนะครับลงไปนรกเนี่ยคดีนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับนรกเนี่ยนะครับจะ ให้เวลา แห่ง ความทรมานเนี่ยนะครับ ยาวนานมากนะครับแล้วก็ เวลาแห่งความทรมานน่ะถ้าเราไปอยู่ในโลกภูมิเนี่ยมันเป็นอะไรที่ นานแสนนานนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับเมื่อเราได้ยินในเรื่องแบบนี้ในลักษณะแบบนี้เราก็ไม่ควรที่จะ ไปกระทำความชั่วหรือว่า เราเนี่ยไม่ควรที่จะไปทำในสิ่งที่ ข้อห้ามข้อบังคับหรือที่เราได้ยินกันดีในศาสนาพุทธก็คือศีลนั่นเองนะครับเราจะต้องหมั่นเจริญภาวนาแล้วก็รักษาศีลนะครับเจริญรอยตามคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับก็จะประมาณนี้นะครับที่ผมเอามาเล่าให้ฟังนะครับ ซึ่งนรกแต่ละประเทศเนี่ยนะครับจะมีประจำทุกๆประเทศเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศใดก็แล้วก็แล้วแต่นะครับก็จะมีนรก ประจำของประเทศนั้นๆนะครับซึ่งผมก็ได้นำมาเผยแพร่ในเรื่องเรื่องนี้เกี่ยวกับในนรกภูมินะครับ สองผัวเมียนี้นะครับเขาเป็นคนที่วิเศษนะครับเป็นฮีโร่ของประเทศนั้นเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าท่านไม่เชื่อนะครับหลังจากที่ฟังคลิปของผมจบเนี่ยท่านสามารถไปสอบถามนะครับประชากรคนประเทศอังกฤษ ประชากรคนประเทศอินเดียได้เลยนะครับว่าในสิ่งที่ผมเอามาเล่าเนี่ยมันเป็นความจริงหรือเปล่าแล้วก็เรื่องราวของสองผัวเมียสองประเทศนี้นะครับเยอะมากนะครับผมไม่สามารถพูดจบในคลิปคลิปนี้หรือว่าในคลิปคลิปเดียวได้อย่างแน่นอนนะครับผมแค่มาหยิบยกให้ท่านฟังเกี่ยวกับนรกภูมิแล้วก็โลกหลังความตายของบรรพชนบรรพกษัตริย์บรรพบุรุษหรือคนเราเราไม่ว่าจะเป็นยุคไหนก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์นะครับ ก็จะ ได้ถูกนำตัวนะครับดวงวิญญาณลงไปรับโทษรับกรรมหรือว่าไต่สวนทวนความนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับสิ่งที่แปลกที่สุดนะครับที่เราหรือว่าผมเนี่ยไม่เคยได้ยินก็คือ นรกเนี่ยนะครับเขาจะแยกประเภทนะครับก็คือว่ากรณีที่เป็นสัตว์นะครับก็จะไปอีกที่หนึ่งนะครับเขาจะไม่ไม่มารับรวมกันกับคนนะครับอย่างคนเนี่ยคนก็จะแบ่งแยกเป็นยุคเป็นยุคไปนะคนยุคเก่าเนี่ยก็จะไปรับอีกที่หนึ่งนะคนยุคใหม่ก็จะไปรับอีกที่หนึ่งไปรับกรรมรับความทรมานนะครับ การที่จะได้มาเกิดเป็นคนการที่จะได้ไปเกิดเป็นนู่นนี่นั่นนะครับมัน เป็นอะไรที่แบบ มีความทุกข์ทรมานอย่างนานแสนนานมากนะกว่าจะได้มาเกิดเป็นคนกว่าจะได้มาเกิดเป็นสัตว์เนี่ยนะครับเขาบอกว่าการที่ได้มาเกิดเป็นคนเนี่ยนะครับมันเป็นอะไรที่ประเสริฐสุดนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยการมาเกิดเป็นคนเนี่ยอย่างศาสนาเราเนี่ยก็ควรที่จะให้เราเนี่ยนะครับสะสมบุญนะทำแต่คุณงามความดีละเว้นความชั่วนะครับเป็นหลักนะครับจงอย่าเดินหลงทางนะครับแล้วก็อย่าไปอิจฉาตาร้อนกับคนที่เขาทำชั่วแล้วได้ดีนะครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับเมื่อถึงวันนั้นนะครับไม่ว่าเขาจะได้รับตอนเป็นหรือว่าตอนตายเนี่ยยังไงเขาก็จะต้องได้รับอย่างแน่นอนนะครับไม่ใช่ว่าการตายไปแล้วก็แล้วกันไปไม่ใช่นะครับคือตายไปแล้วเนี่ยมันมันไม่จบไม่สิ้นนะครับเมื่อ เราใกล้จะตายเนี่ยนะครับบางคนเนี่ยก็มาสำนึกได้นะครับตอนที่ใกล้จะตายอยากจะทำบุญอยากจะบวชอยากจะทำโน่นนี่นั่น ให้ตัวเองนะครับรู้สึกดีขึ้นนะครับรู้สึกสบายใจในเวลาที่ตัวเองคับขันนะครับแต่บางคนเนี่ยนะครับป่วยอยู่นะครับก็หายป่วยแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาทำแต่ความดีแต่บางคนเนี่ยไม่มีโอกาสเลยนะครับ คิดได้เมื่อสายแล้วนะครับนั่นเองนะที่ผม มาเล่าให้ท่านฟังและผมก็หวังว่าคลิปคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อการดำรงชีวิต ของผู้ติดตามของผมทั้งท่านใหม่และท่านเก่านะครับแล้วก็ผู้ที่กำลังจะเข้ามาติดตามรับชมรับฟังคลิปของผมนะครับหวังว่านะครับจะเป็นประโยชน์เป็นอย่างยิ่งแล้วก็ขอให้ท่านเนี่ยไปเป็นกระบอกเสียงบอกต่อนะครับแก่ผู้ที่ หลงผิด นะครับประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับคลิปนี้ผมก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม จะขอปิดท้ายนะครับด้วยเรื่องเรื่องหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับตำราการอ้างอิงเนี่ยผมเอามาจากประสบการณ์ส่วนตัวของผมที่ผมเคยได้ยินยาย แล้วก็พ่อแม่ของผมเนี่ยนะครับเล่าให้ฟัง อันนี้เป็นประสบการณ์ที่อยู่บ้านเกิดของผมตอนนั้น ผมเป็นเด็กอยู่นะครับพ่อกับแม่ของผมแล้วก็คนอื่นๆด้วยนะครับจะพูดเป็นเสียงเดียวกันหมดเลยนะทุกท่านเคยได้ยินคำว่าดื่มน้ำสาบานหรือเปล่า ถ้าพูดแบบนี้ในปัจจุบันก็อาจจะคิดว่าเอ้ยคนอื่นไปเห็นดื่มน้ำสาบานแล้วนะครับก็ไม่เห็นมันเป็นอะไรบางคนก็เกิดผลบางคนก็ไม่เกิดผลนะครับจะไปดื่มน้ำสาบานกันด้วยเรื่องอะไรนะครับอันนั้นผมไม่พูดถึงแต่ผมจะยกตัวอย่างให้หนึ่งเคสนะครับก็คือมีคนนะครับที่พยายามที่จะเลิกเหล้านะครับพยายามไปเลิกเหล้าไปบอกกับคนนั้นคนนี้ไม่ว่าจะไปบอกกับคนรักกับคนที่เป็นพ่อเป็นแม่นะครับสุดท้ายแล้วก็เลิกไม่ได้นะพอเลิกไม่ได้เนี่ยนะครับตัวเองก็ อยากจะเลิกอย่างจริงจังนะครับทีนี้ก็มาพูดถึงบ้านเกิดของผมบ้านเกิดของผมเนี่ยมันจะมีวัดป่าอยู่วัดป่าแห่งหนึ่งซึ่งเป็นหมู่บ้านที่อยู่ ใกล้ๆกับหมู่บ้านของผมนะครับที่บ้านนอก ที่ภาคอีสานนะครับเพราะว่าบ้านเกิดของผมเนี่ยผมเป็นคนจังหวัดอุบลนะครับสถานที่แห่งนั้นนะครับมันจะมีบ่อน้ำนะครับที่ไหลออกมาจาก มันเหมือนเป็นมูลดินนะครับที่มีน้ำเนี่ยไหลออกมาโดยตลอดแต่ว่าน้ำนั้นไหลมาโดยตลอดเนี่ยแต่ว่าเป็นน้ำที่ไหลแล้วไม่ล้นไปไหนนะครับเหมือนเวียนอยู่แบบนั้นนะมันก็แปลกอยู่เหมือนกันนะครับไหลออกมาก็เวียนอยู่บ่อตรงนั้นนะครับไม่ไหลไปไหนนะครับไม่ไหลออกไปนู่นไปนี่นะครับ ตรงนั้นนะครับมันเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับเขาว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ให้ คนมาสาบานนะครับก็จะเป็นพระวัดป่าที่นั่นนะผมลืมบอกไปว่าวัดที่นั่นชื่อว่าวัดบ้านขามนะถ้าจำไม่ผิดไม่วัดบ้านขามก็วัดบ้านโนนขามเนี่ยเพราะว่าผมก็จากที่นั่นมาหลายปีมากนะครับเพราะว่าผมมาอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะก็ตอนที่ ผมมาเรียนป สองมันก็นานมากแล้วนะเพราะผมก็ปัจจุบันนี้ก็ไม่ค่อยได้กลับไปที่จังหวัดอุบลนะครับ เขาบอกว่าใครนะครับที่ คิดว่าการสาบานเป็นเรื่องที่เลอะเทอะหรือว่าเป็นเรื่องที่ไร้สาระสาบานไปแล้วก็ไม่ได้เกิดเห็นผลอะไรนะครับ พ่อแม่ของผมแล้วก็คนอื่นๆที่เขาเห็นผลนะครับเขาบอกได้เลยนะครับว่าท้าเลยนะครับให้ไปที่นี่นะครับวัดบ้านขามหรือว่าวัดบ้านโนนขามอย่างที่ผมได้พูดมานะครับก็จะมีพระนะครับมาทำพิธีให้ในกรณีที่เราอยากจะไปสาบานในเรื่องเรื่องใดนะครับพระและคนอื่นๆหรือว่าคนในพื้นที่เขาก็มัก จะบอกย้ำอยู่เสมอนะครับว่าคิดที่ดีนะครับก่อนที่จะไปสาบานหากตัวเองยังไม่แน่วแน่พอนะครับอย่าซีซัวนะครับ ไปสาบานในสิ่งที่ตัวเองกระทำไม่ได้เป็นเด็ดขาดนะครับเพราะว่ามันมีอยู่เคสเคสหนึ่งอย่างที่ผมพูดไปนะครับแกเป็นคนที่ ดื่มเหล้าหนัก นะครับ แกกินเหล้าหนักแล้วก็แกก็เป็นคนปกติเนี่ยคนดีๆนี่แหละแต่ว่าแค่ดื่มเหล้าหนักพ่อแม่ก็ร้องขอนะครับว่า เออเลิกดื่มเถอะนะบางทีเนี่ยแกดื่มเข้าไปเนี่ยมันเป็นคนอีกคนหนึ่งนะครับคือที่เราได้ยินเรียกกันว่าไอ้น้ำเปลี่ยนนิสัยนะครับเหล้าเนี่ยเวลากินไปเนี่ยเป็นผีตัวใหม่นะครับจากคนที่ไม่พูดมากก็พูดมากนะครับ บางคนเนี่ยกินเข้าไปก็องค์บากเข้าสิงครับชอบท้าตีท้าต่อยประมาณนี้พ่อแม่ด้วยความเป็นห่วงลูกนะครับก็อยากให้ลูกเนี่ยเลิกเหล้านะครับก็เลย พูดย้ำอยู่หลายๆครั้งนะครับจน ลูกชายของตัวเองหรือผู้ชายคนนั้นที่ผมกำลังพูดถึงเนี่ยนะครับเขาก็เลยตัดสินใจเดินทางไปที่วัดบ้านป่านะวัดป่าตรงนี้เป็นวัดป่าผมลืมบอกไปวัดป่าบ้านโนนโนนขามหรือว่าบ้านหนองขามหรือบ้านขามนี่แหละนะผมผมจำชื่อไม่ได้แต่ผมจำได้ว่าเป็นวัด วัดบ้านขามเอาอย่างนี้แล้วกันวัดบ้านขามแล้วกันนะครับพอเขาเดินทางไปถึงเขาก็ไปทำพิธีนะครับพระก็ได้ย้ำอยู่นะครับเป็นครั้งสุดท้ายว่าคิดที่ดีนะก่อนที่จะดื่มน้ำนี้เข้าไปนะครับหากเป็นอะไรขึ้นมานะก็คืออย่ามาโทษที่นี่นะครับจงโทษตัวเองนะครับพระก็ย้ำนะครับถ้าไม่มั่นใจตัวเองก็คืออย่า เขาก็ได้ทำพิธีดื่มน้ำนะครับที่เป็นบ่อที่ไหลออกจากมูลดินอย่างที่ผมได้พูดไป เมื่อกี้นะครับเขาดื่มเสร็จนะครับเขาก็กลับมาที่บ้านแล้วเขาก็ ทำได้นะ นะครับเขาก็ไม่ดื่มนะประมาณสักสามเดือนนะครับเขาไม่ดื่มเหล้าเลยเขาไม่แตะนะครับเขาทำได้นะครับซึ่งเป็นอะไรที่น่าภาคภูมิใจของพ่อแม่นะครับที่เห็นลูกชายของตัวเองนะครับเปลี่ยนแปลงนะครับไม่ไปเสพสุรายาเมาเหมือนที่เคยเป็นนะครับตั้งหน้าตั้งตานะครับถ้าแกไม่กินเหล้าเนี่ยแกจะเป็นคนดีคนหนึ่งเลยนะครับผมเชื่อว่าในพื้นที่หรือว่าในแวดวงของผู้ติดตามของผมเนี่ยอาจจะมีบุคคลประเภทนี้นะครับประเภทที่แบบว่าไม่กินน่ะดีมากเลยนะครับแต่พอกินเข้าไปเนี่ยเป็นผีตัวใหม่ชอบชอบทำร้ายร่างกายนะครับประมาณนี้ ทีนี้ นะครับ พอ นานวันนะครับ เขาก็ได้ไปทำงานที่กรุงเทพนะครับพอไปทำงานที่กรุงเทพนะครับ เขาลืมไปนะครับ เขาคิดว่าการดื่มน้ำสาบานนะครับมันก็เป็นเพียงคำพูดลมๆแล้งๆนะครับเขาก็เลยนะครับไม่เชื่อนะครับเริ่มไม่เชื่อนะครับเพราะว่า พอมาอยู่ในเมืองนะครับสังคมส่วนใหญ่นะครับสิ่งล่อตาล่อใจมันเยอะนะครับก็ จะถามว่าลืมก็ไม่ใช่ก็คือเขาเริ่มจะไม่เชื่อแล้วนะครับว่า จะสาบานหรือไม่สาบานเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ ไม่มีแน่ในปัจจุบันนะครับรวมถึงคำเชื้อเชิญนะครับคำยั่วยุของเพื่อนๆนะครับที่อยู่ในสังคมเดียวกันของตัวเองเนี่ยนะครับก็ชักชวนให้มาร่วมตั้งวงดื่มเหล้านะครับเขาก็ได้ดื่มเหล้านะครับดื่มเหล้าปกติเลยนะครับดื่มเหล้าไปพอดื่มไปครั้งแรกนะครับเขาก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็คิดว่าเออมันก็ไม่ได้เป็นอะไรนะครับมันไม่มีโทษไม่มีภัยอะไรนะครับ เขาทำอยู่แบบนี้นะครับประมาณหนึ่งเดือนนะครับเมื่อเดือนที่สองย่างเข้ามานะครับทีเนี้ยสิ่งที่ไม่น่าเชื่อมันก็เกิดขึ้น จะเป็นเรื่องบังเอิญหรือว่าจะ เป็นเพราะ แรงสาบานนะครับอันนั้นก็ไม่สามารถทราบได้นะครับ เขาถูกรถชนครับรถสิบล้อนะครับไม่รู้ว่าไปทำอีท่าไหนถูกรถชนจนเป็นเหตุให้ต้องถูกตัดขาท่อนบนเลยนะครับถูกตัดขาท่อนบนแล้วก็ส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลส่งตัวเสร็จปุ๊บก็จนต้องได้ส่งตัวไปที่บ้านนะครับโรงพยาบาลใกล้บ้านแล้วก็จนได้ใส่ขาเทียมแล้วก็กลับมาพักอยู่บ้านนะครับ สติสตังนะครับจากคนเต็มร้อยอยู่นะครับ ทีนี้ก็เป็นคนที่หลงหลงลืมลืมปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อเสียสตินะครับแล้วก็ชอบ ยกมือ กราบไหว้นะครับตั้งแต่เด็กผู้ใหญ่คนแก่นะครับแล้วก็จะพูดคำพูดเดิมเลยนะครับไม่รู้ว่าใครเป็นคนบงการให้แกพูดนะครับแกก็จะพูดว่า ขอโทษด้วยที่ได้ล่วงเกินนะครับ ที่ได้ลบหลู่ดูหมิ่นอะไรประมาณนี้นะครับแกจะพูดอยู่ซ้ำๆแล้วก็กราบขอโทษ เจอใครก็กราบขอโทษหมดนะครับแกจะพูดอยู่แบบนี้เหมือนคนรู้สึกผิด เหมือนคนสำนึกผิด จะทำอยู่แบบนี้ทุกวันนะครับแกจะทำอยู่แบบนี้ทุกวันจนพ่อแม่เนี่ยนะครับจากที่เคยภูมิใจนะครับต้องกลับมาอับอายนะครับเสียอกเสียใจที่ลูกชายตัวเองนั้นต้องมาพิกลพิการเสียขาไปข้างหนึ่งนะครับท่อนบนเลยนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ วันที่แกเสียชีวิตก็มาถึงนะครับ ผมจำไม่ได้ว่าแกเสียชีวิตด้วยโรคอะไรหรือเปล่าแต่ว่า แกทรมานมากนะครับและแกก็เพ้อนะครับในเรื่องที่แกไปให้คำสัตย์สาบาน นะครับว่าขอโทษขออภัยนะครับ หาก ผิดพลาดประการยังไงก็ต้องขออภัย เขาจะพูดอยู่แบบนี้นะครับ ทุกวัน ทุกวันรวมถึงการไปขอโทษคนอื่นที่ตัวเองรู้จักและไม่รู้จักนะครับจะเป็นอยู่แบบนี้แม้แต่ตัวผมเองนะผมก็เคยเจอนะครับเขาเดินมาที่บ้านเลยนะเขามากราบเลยนะมาขอโทษว่าสิ่งใดที่ได้ล่วงเกินไว้นะก็ขอโทษด้วยนะครับเราดูอีกมุมหนึ่งเนี่ยก็เหมือนเหมือนคนที่เขาขาดสตินะครับหรือว่าเสียสติไปนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ คนอื่นๆนะครับที่เขามีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องบ่อน้ำสาบานเนี่ยหรือว่าน้ำสาบานเนี่ยที่ บ่อที่วัดนี้วัดป่าแห่งนี้นะที่หลายคนนะครับที่เคยไปสาบานและทำไม่ได้สุดท้ายจุดจบก็คือชีวิตนะครับแต่ก่อนที่จะมาเสียชีวิตเนี่ยนะครับ ก็ทุกข์ทรมานนะครับเหมือนอยู่อย่างมีชีวิตแต่ก็อยู่เหมือนตายทั้งเป็นนะครับสุดท้ายก็ตายอย่างทรมานทุกรายนะครับในกรณีที่ คนคนนั้นไปดื่มน้ำสาบานแล้วก็ ไม่สามารถทำตามที่ตัวเองสาบานได้นะครับบางคนก็ไปถอนคำสาบานนะครับก็ไม่เกิดอะไรแต่บุคคลคนนี้หรือว่าบุคคลคนอื่นเนี่ยนะที่ผมได้พูดมาเนี่ยนะครับ ไม่ได้ไปถอนคำสาบานนะครับเพียงเพราะคิดว่าการดื่มน้ำสาบานนั้นไม่ได้มีอยู่จริงไม่ได้เกิดผลอะไรนะครับแล้วก็คนในละแวกนั้นนะครับคนที่เคยมีประสบการณ์เนี่ยเขากล้าท้าเลยนะครับว่าหากใครไม่เชื่อนะครับก็ไปลองดูได้นะครับบ่อน้ำสาบานที่นี่นะครับแต่ทางที่ดีนะครับสำหรับผมส่วนตัวผมนะครับก็คือว่าหากเรายึดมั่นในตัวเองยึดมั่นในจิตใจนะครับ หากเราทำได้นะครับว่าจิตใจเราเนี่ยมันแน่วแน่นะครับเราไม่จำเป็นต้องไปสาบานที่ใครเลยเหมือนผมเนี่ยหยุดเหล้าเลิกเหล้าเลิกบุหรี่เนี่ยนะครับผมเอาคำสอนของครูบาอาจารย์นะครับมาใช้แล้วก็ไม่ต้องไปสาบานกับใครนะครับก็ยึดมั่นก็คือไม่กินก็คือไม่กินไม่สูบก็คือไม่สูบ เท่านั้นเองนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ก่อนจากกันในคลิปคลิปนี้ผมก็อยากจะให้ทุกท่านมันทำแต่คุณงามและความดีนะครับ การทำดีของท่านทุกครั้งไม่ว่าท่านจะศาสนาอะไรผมจะย้ำอยู่แทบทุกคลิป เลยก็ว่าได้นะครับไม่ว่าท่านจะไปทำบุญที่ใดนะครับไปทำดีที่ไหนนะครับ หากสิ่งนั้นเป็นสิ่งดีนะครับขอให้ท่านนะครับ จงอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับบรรพชนบรรพกษัตริย์บรรพบุรุษของเรานะครับที่ สมัยก่อนสมัยของท่านเนี่ยนะครับ ออกไปปกบ้านป้องเมือง ปกป้องผืนแผ่นดิน ให้ลูกหลาน ได้มีผืนแผ่นดินอยู่จวบจนถึงทุกๆวันนี้นะครับเราเป็นคนไทยนะซึ่งไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้นะครับเราสมควรที่จะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ให้กับบรรพชนบรรพกษัตริย์บรรพบุรุษของเรานะครับ ทำไปเถิดนะครับมันเป็นเรื่องที่ดีที่ผมมาบอกมาแนะนำนะครับผมให้สัพปฏิญาสาบานเลยว่าในสิ่งที่ผมมาบอกมาแนะนำเนี่ยไม่ได้นำพาให้ท่านดิ่งลงเหวอย่างแน่นอนพบกันใหม่เจอกันใหม่คลิปต่อไปขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ